สวัสดีค่ะน้าหน่วย
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ครับผมท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับนาหน่ยครับ มันเป็นแนวไหนครับนาหน่ยคือแปลกพิสดารแต่ครับฝันนี่
ก็ฝัน ไปใส่กุ้งครับผม ไปใส่กุ้งพายเรือไปใส่กุ้ง เดินไป ใส่กุ้งเสร็จแล้วก็เดิน เดินกลับ เดินมาอยู่ในป่า ได้ยินเสียง อะไรไม่รู้ว่าคนร้องว่าคนได้ยินเสียงคนร้องคล้ายๆคนร้องหรืออะไรร้องนี่แหละเสียงว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
เสียงคนร้อง อืม ครับ ครับผม
ไม่รู้คนหรือไม่รู้อะไรนะแต่ได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ
ก็เลยมองมองไปมองมาเสียงใครร้องไปอยู่ในป่า เสียงใครร้อง ก็มองไปมองไปก็ไปเจอจิ้งจก จิ้งจกตัวใหญ่นะโอ้จิ้งจกอะไรมันตัวใหญ่จังเลยตัวสองนิ้วนู่นนะ2-3 นิ้วนะจิ้งจก
ครับผม
ไปอยู่ในป่า แล้วสงสัยงูมันกำลังจะกินนะ งูมันจะกินจิ้งจกนะ
ครับ
มองไปมันจะไปกินสงสัยไปกินตับไตไส้พุงหรือไปกินเศษอาหารในจิ้งจกนะจิ้งจกมันใหญ่ ก็เลย ได้มองไปก็สงสัยเป็นจิ้งจกตัวนี้แน่ ร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
จิ้งจกมันร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
สงสัยเป็นจิ้งจกเพราะแถวนั้นก็ไม่มีใครอยู่นะ
ครับ ไม่เห็นคนเลย
คนก็ไม่มีมีแต่จิ้งจกกับงู งูมันก็พันจิ้งจกอยู่นะ
ครับ
เราก็ไปก็สงสัยงูมันจะกินจิ้งจกนะกินตับไตไส้พุงจิ้งจก เราก็เลยไปช่วย เอาไม้ไปเขี่ยนะ
ครับ
เอาไม้ไปเขี่ยงูไปตีงู ไม้ไปเขี่ยงูออกเขี่ยเสร็จแล้วก็ไปตีงูตายนะ
อืมครับผม
ไปช่วยจิ้งจกเอาไว้
ครับ
ช่วยจิ้งจก
งูอะไรครับมันพันจิ้งจก
ทีนี้ งูเขียวครับ
งูเขียว
แค่งูเขียวตัวงูเขียวแล้วตัวใหญ่อยู่ ตัวนั่นแหละ2 นิ้วนั่นแหละ
ครับผม
ตัวใหญ่2-3 นิ้ว
ครับผม
มันพันจิ้งจก เราก็ไปเคลียร์ออก ทีนี้ เคลียร์ออกแล้วเราก็ตีตายเลยตีงูตายเลย
ตีงูตายเลย
ใช่ก็ไปช่วยจิ้งจก
โอ้ ครับ
ไปช่วยจิ้งจกออก นี่ บอกขอบใจมากจิ้งจกมันพูดได้นะ
มันพูดเลย
พูดอะไรบอกขอบใจมากนะ
ห่วย สร้างว่าแต่บาดนี้
บอกขอบใจมากนะ
ครับ
ที่ช่วยนะ
อืม
สักพักเดียวจิ้งจกก็ เดี๋ยวที่บอกหวยให้บอกที่บอกเลขให้ จะบอกเลขให้จิ้งจกพูดได้
จิ้งจกพูดเลย อ๋อครับ
ก็บอกเดี๋ยวบอกเลขให้ ก็บอกมาสามตัวเลย
ครับ ครับผม
บอกสามตัวบอก752
752
ใช่
เอา
ก็บอกหวย752ก็บอกปุ๊บก็หายไปเลยเข้าไปในป่าเลย
หายเลย
วิ่ง เข้าไปในป่า
วิ่งเลย
วิ่งเลย
โอ้
วิ่งกระโดดเข้าไปในป่าเลย นู่นไปอยู่ปลายไม้นู่นทีนี้
อืม
ไปอยู่ปลายไม้
เห็นอีกทีหนึ่งอยู่ปลายไม้เลย
อยู่ปลายไม้แล้ววิ่ง
โอ้
วิ่งไวมากเลย
ครับ
ตัวใหญ่ ก็อยู่ปลายไม้เราก็เดินตื่นมาพอดีโอ้คือฝันอะไรแบบนี้นะ
อืมครับครับ
เดินตื่น อยู่ในความฝันก็มีแค่นี้ครับก็มีใช่
โอ้มีแค่นี้สองตัวได้บอกไหม
สองตัวก็ไม่บอกครับ
บอกแต่สาม
แทงกลับเอา 5225นั่นนะ
โอ้โอ้ อืมตัดเล่นเนาะ
นะ ใช่แล้วหนุ่ยก็ชอบหลักนี้อยู่ 5225สองตัวเลย
เอา ครับ ครับผมเอาให้ FC ตัดเล่นเอาครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2567นี่เดี๋ยวทีมงานกำลังจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณที่ไลฟ์ครับหน่อยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอให้ร่ำรวยครับผม
ครับผมอย่าลืม
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของน้าหน่วยค่ะท่านผู้ชม กับโกห้องบอกเลข752 752ค่ะท่านผู้ชมกระตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะเนาะ7557 7227 5225ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้าหน่วย ประจำงวดวันที่16สิงหาคมพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกับเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชมข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม สาธุสาธุครับ